สำหรับวันนี้นะคะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ทรัพยากรนะคะ การใช้ทรัพยากร อย่างยั่งยืนค่ะ อ่านะคะการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน โอเคค่ะนะคะเรื่องของการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืนนะคะที่เราจะเรียนนะคะก็คือเรื่องเกี่ยวกับความหมายความจำเป็นทำไมเราต้องใช้นะคะทำไมต้องความมีความจำเป็นอย่างไรนะคะทรัพยากรนะคะมีกี่ประเภทนะคะและหลักการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดต้องทำอย่างไร เพราะฉะนั้นการใช้ทรัพยากรเรื่องของการวางแผนการใช้ทรัพยากรโดยประยุกต์นะคะ การสร้างจิตสำนึกและก็ประโยชน์ของการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืนค่ะ นะตรงกับมาตรฐานตัวชี้วัดส สามจุดหนึ่ง ป หก สาม นะคะ บอกนักเรียนเสร็จแล้วนักเรียนสามารถบอกวิธีและประโยชน์จากการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืนได้โดยการทำแบบฝึกหัดแล้วเดี๋ยวคุณครูก็จะมีรายงานให้กับนักเรียนทุกคนนะคะ ค่ะหัวแรกเลยค่ะเรามาดูกันก่อนนะคะก่อนอื่นนะคะก่อนจะดูความหมายของทรัพยากรนะคะอยู่หน้าจอเนาะ นักเรียนทุกคนครับคุณครูถามก่อนค่ะตอนนี้ค่ะลองสังเกตดูค่ะทรัพยากรที่อยู่รอบตัวของลูกๆค่ะมีอะไรบ้างคะ คำว่าทรัพยากรที่อยู่รอบตัวของลูกๆเนี่ยค่ะมีอะไรบ้างเอ่ย เอาผู้มีท่านตอบ
ที่ดินครับ
มีที่ดินเก่งมากค่ะมีอะไรอีกคะลูกทรัพยากรอยู่รอบตัว
แรงงานครับ
อะไรนะคะ
แรงงาน
อะไรงานมีอะไรอีกคะทรัพยากรทรัพยากรอยู่รอบตัวเรา
ผู้ประกอบผู้ประกอบการครับ
อันนั้นมันปัจจัยค่ะคุณครูถามถึงทรัพยากรว่าค่ะที่หนูอยู่บ้านหนูเนี่ยรอบตัวหนูมีอะไรบ้างจ๊ะ
คุณครูไม่ได้ยิน
บ้านนอกบ้านของหนู
น้ำครับ
มีน้ำมีน้ำมีอะไรคะ
มีไฟฟ้า
มีฟ้ามีต้นไม้ ใช่ไหมคะ
ครับ
เนี่ยนั่งอยู่นี่มีอะไรด้วยตรงนี้ภูมิพัฒน์
คนนะ
ไปเลย
คนนะ
มีอากาศใช่ไหมคะได้หายใจสบายเลยมีอากาศที่สดชื่น ตรงนี้ นะเพราะฉะนั้น นะคะต้นไม้บ้านอาคารที่หนูนั่งอยู่เนี่ยนะคะเราเรียกว่าอะไรคะต้นไม้อากาศอาคารที่หนูนั่งอยู่เราเรียกว่า
ทรัพยากร
ทรัพยากรเพราะทรัพยากรมีความจำเป็นต่อนักเรียนอย่างไรลูก ทรัพยากรมีความจำเป็นต่อลูกอย่างไรคะ
ช่วยในการดำรงชีวิตอะ
อ่าทรัพยากรเป็นปัจจัยที่ช่วยในการ ดำรงชีวิตของเรานั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูค่ะนะความหมายนะคะนำมาใช้ในกระบวนการผลิตเพื่อก่อให้เกิดเป็นผลผลิตในรูปแบบของสินค้าและบริการนั่นเองนะคะนี่คือความหมายและความจำเป็นของทรัพยากรซึ่งเราเรียกว่าอะไรคะ ปัจจัย เรียกว่าปัจจัยการผลิตนะคะทีนี้นักเรียนดูค่ะลูกเดี๋ยวคุณครูนะคะมีดนตรีแต่มีเนื้อหาให้หนูอ่านเกี่ยวกับทรัพยากรในวันนี้นะคะอ่านตามนะคะอ่านตามในใจได้เลยเรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ เรื่องการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน อยู่ในหนังสือหน้า หกสิบเอ็ดถึงหกสิบเก้าค่ะลูกเปิดดูได้เลยนะคะ อ่าวันวานน้ำมีวันนี้น้ำหมดใช้น้ำไม่ลดอนาคตอดน้ำเอ๊ะนักเรียนคิดว่าคำขวัญนี้มีความสำคัญอย่างไรคะ ใครตอบได้สองคะแนนวันวานน้ำมีวันนี้น้ำหมดใช้น้ำไม่ลดอนาคตอดน้ำ ในความสำคัญค่ะ
ประหยัด
นะคะ ธนพจน์ตอบว่าอะไรลูก
ช่วยกันประหยัดน้ำฮะ
โอเคช่วยประหยัดน้ำมันมาดูมาดูภาพต่อค่ะจากภาพนักเรียนเห็นทรัพยากรอะไรบ้างเอ่ยตอบคุณครูหน่อย
น้ำต้นไม้ครับ
ต้นไม้อะไรอีก
ภูเขา
เขาเนี่ยอะไรอีก ท้องฟ้าอะไรอีกคะ เอาเรามาดู
เอ่อ
อ๋อ
บ้าน
บ้านนะคะสรุปแล้วความหมายของทรัพยากรคืออะไรอ่านให้คุณครูฟังหน่อย
ที่ดิน
ต้นไม้
ที่ดินครับ
สิ่งที่มีอยู่รอบๆตัวเราสามารถ อุปโภคบริโภคและ สามารถเปลี่ยนแปลงและใช้ทรัพยากรในการดำรงชีพอย่างมีความสุขและสะดวกสบายนั่นเอง อันนี้นะคะความหมายหนูต้องนั่งอ่านด้วยนะจ๊ะ มาค่ะทรัพยากรแบ่งออกเป็นสี่ประเภทได้แก่อะไรบ้างคะหนึ่ง หนึ่ง
แบ่งออกเป็นสี่ประเภท
ได้แก่
คือที่ดินแรงงานทุนและผู้ประกอบการ
อ่ารวมเรียกว่าอะไรที่
เป็นปัจปัจจัยการผลิต
ในการผลิตค่ะ เรามาดูก่อนที่ดิน คล้ายถึงอะไรเอ่ย ดูดีนะคะไปแรงงาน อย่างนี้เป็นประโยชน์ทางเศรษฐกิจนะต่อมา ผู้ประกอบการคือใคร ก็คนที่นำที่ดินแรงงานและทุนมาดำเนินการผลิตสินค้า เพื่อสนองความต้องการของ นะคะ ทุนค่ะทุนทุนหมายถึงอะไรคะ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่นำมาใช้ผลิตสินค้าและบริการเช่นเครื่องมือ เครื่องจักร โรงงานนั่นเองนะคะ อ่านะคะ จากที่น้องนั่งดูนะคะเมื่อสักครู่ นะ ปัจจัยในการผลิตปัจจัยในการผลิตประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะตัวแรกค่ะ หนึ่ง
ที่ดิน
ที่ดินนะคะนักเรียนอย่าลืมบันทึกในหนังสือของตัวเองไว้ด้วยนะคะที่ดินหมายถึงอะไรคะลูก เน้นคำในหนังสือด้วยนะคะเป็นพื้นที่ใช้
ทรัพยากร
ประกอบกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะคะรวมไปถึงทรัพยากรในดินมีอะไรบ้างเอ่ยทรัพยากรในดินในน้ำแล้วก็ในอากาศเช่นอะไรบ้างเอ่ย ดินหินแร่และแหล่งน้ำนะคะที่ดินนะคะต่อไปค่ะสองสองคืออะไร ปัจจัยที่สองปัจจัยการผลิตก็คือต้องมี แรงงานนะคะแรงงานก็หมายถึง แรงกำลังนะคะกำลังงานและสติปัญญาของมนุษย์ที่ใช้ผลิตสินค้าและก็บริการค่ะ ต่อมานะคะสาม สามก็คือทุนนะคะทุนนี้ก็คือ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะที่นำไปใช้ผลิตสินค้าและก็บริการนะคะเช่นเครื่องมือเครื่องใช้เครื่องจักรโรงงานนะคะทุนเนาะและปัจจัยที่สี่ก็คือ ผู้ประกอบการค่ะ ผู้ประกอบการก็หมายถึงบุคคลที่นำปัจจัยการผลิตเนี่ยทั้งหมดเลยค่ะลูกเอามานะคะทำให้เกิดเป็นสินค้าและบริการเราเรียกว่าผู้ประกอบการนะคะเจ้าของธุรกิจนะคะ เป็นผู้ประกอบการนะคะเจ้าของกิจการเนาะ นะวันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดเมื่อสักครู่เป็นการสรุปนะคะนะ น้องสรุป แคปหน้าจอหรือว่า นะคะเดี๋ยวคุณครูก็จะส่งไปในไลน์กลุ่มสังคมป หกทับสี่นะคะให้ลูกทำแบบฝึกหัดนะคะ หกข้อนี้ลงไปในสมุดพร้อมจะมีลิงก์ใบงานที่เราจะเรียนต่ออีกด้วยนะคะนั่นก็คือน้องสรุปมาเลยว่าทรัพยากรหมายถึงอะไรนะคะซึ่งทรัพยากรแบ่งออกเป็นสองประเภทนั่นก็คือทรัพยากรมนุษย์และทรัพยากรที่ไม่ใช่มนุษย์ใช่ไหมคะ
อันนี้ทำโรงงานสมุดใช่ไหมคะมิสสัจจิวัน
นะ ในสมุดนะคะต่อไปข้อที่สามที่ดินหมายถึงอะไรสรุปไปเลยนะคะ สี่ทุนหมายถึงอะไร และห้าแรงงานนะคะตอบคำถามมาเป็นการสรุปนะคะพร้อมกับผู้ประกอบการค่ะ จากนั้นเดี๋ยวน้องทำเสร็จแล้วนะคะคุณครูก็จะส่งลิงก์ใบงานนะคะต่อจากเรื่องที่กำลังจะเรียนลงไปในไลน์กลุ่ม แล้วเดี๋ยวลูกค่อยสร้างอัลบั้มส่งคุณครูมานะคะ เรามาดูต่อเลยค่ะเรื่องที่สองค่ะลูกก็คือหลักการและวิธีการใช้ทรัพยากรที่เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ แรกนะคะ ปัญหาการใช้ทรัพยากรอย่างฟุ่มเฟือยนะคะก็เพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์นะคะมันปัญหาสำคัญเลยนะคะที่ต้องปรับปรุงแก้ไขโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะภาคอุตสาหกรรมนะคะการผลิตที่นำทรัพยากรมาใช้เป็นวัตถุดิบแล้วก็การมีพลังงานเป็นจำนวนมากเนี่ยค่ะเกินขีดจำกัดของธรรมชาตินะคะ จนก่อให้เกิดความเสื่อมโทรมนะคะต่อสภาพแวดล้อมจึงจำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่จะต้องมีการบริหารจัดการให้เหมาะสมเพื่อให้เกิดการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่านะคะเกิดประโยชน์สูงสุดโดยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและการ ใช้ซ้ำนะคะแปรสภาพหมุนเวียนนะคะกลับมาใช้ใหม่ นะคะ รวมทั้งการเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการใช้ทรัพยากรค่ะ ของภาคอุตสาหกรรมนะคะนอกจากจะสามารถตอบสนองแล้วก็แก้ปัญหาดังกล่าวได้แล้วภาพนั้นเนี่ยค่ะยังแสดงถึง ความรับผิดชอบนะคะด้านสิ่งแวดล้อมต่อสังคมแล้วก็เป็นการพัฒนานะคะที่ยั่งยืนด้วยนะคะ เรามาดูหลักการใช้หลักการและวิธีการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะลูกโดยใช้หลัก ห้า อาร์ เอส อันนี้มีอะไรบ้าง ห้า อาร์ เอส ห้า ข้อค่ะ ห้า อาร์ เอส นี้มีอะไรบ้างนะคะ ห้า อาร์ เอส ห้า ข้อนะคะมีอะไรบ้าง ซึ่ง นะคะน้องดูเลยนะคะ ห้า อาร์ เอส ห้า ข้อตัวแรกเลยก็คืออะไรคะ Reduce ใช่ไหมคะ Reduce คืออะไร Reduce ค่ะ Reduce ก็คือเรื่องของการลดปริมาณการใช้นั่นเองนะคะลดปริมาณการใช้ไม่เป็นการสร้างขยะเพิ่มนะคะโดยการใช้สินค้าที่ มีอายุการใช้งานที่ยาวนานแล้วก็ใช้สินค้าประหยัดพลังงานนะคะก็คือเราต้องลดการใช้อะไรคะลูกค้า น้องนิกลดอะไรคะ ลดใช้อะไรคะน้องนิก ไม่ได้ยินค่ะน้องมาร์คค่ะลูกลดการใช้อะไรครับ
ถุงพลาสติกครับ
ลดการใช้ถุงพลาสติกหรือกล่องโฟมนะคะนี่คือเรื่องของ ปริมาณการใช้นะคะต้องลดนะคะก็คือ reduce ใช่ไหมคะต่อไปค่ะที่สอง re อะไรคะอ่านว่าอะไรคะน้องนิก ไม่ได้ยินเสียงน้องนิกอีกแล้วนะคะ จักรีวัฒน์หมัดอาดามค่ะ re อะไรคะ re อะไรเอ่ยสอง
Reduce.
เมื่อกี้หนึ่ง reduce อันนี้อ่านว่า reuse ใช่ไหมคะ reuse ก็หมายถึงการนำทรัพยากรที่ใช้แล้วเนี่ยนำกลับมาใช้อีกเราเรียกว่า reuse นะคะ reuse ต่อมาค่ะสาม re อะไรเนาะสามสาม แปลสภาพนำกลับมาใช้ใหม่คือ
รีไซเคิล
recycle นะคะ recycle ก็คือหมายถึงอะไรคะการนำทรัพยากรที่สามารถหมุนเวียนกลับมาใช้ได้นะคะ อีกนะคะ โดยผ่านกระบวนการแปรสภาพเป็นวัตถุดิบในการผลิตสินค้าชนิดใหม่นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะวิธีสี่ re อะไรคะสี่
Reject.
Reject นะคะ reject ก็คือหมายถึงการไม่ใช้สินค้าที่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะ reject นะคะ หรือสร้างมลพิษปฏิเสธการใช้ทรัพยากรแบบครั้งเดียวทิ้งแต่ตอนนี้เหมือนที่คุณครูใช้อยู่ที่ต้องใช้ครั้งเดียวทิ้งเลย นะด้วยสถานการณ์โควิดคืออะไรคะที่ปากครูเนี่ย อันนี้คือแมสใช่ไหมคะแมสเนี่ยต้องใช้นะคะแล้วก็ทิ้งนะคะไม่ไม่ใช้ซ้ำแต่ถ้าเป็นแมสผ้าสามารถเอามาซักใช้ซ้ำได้นะคะรีที่ห้าค่ะรีอะไรคะห้า รีอะไรเอ่ย
Repair.
repair
แพ้
repair เนี่ยการซ่อมแซมเพื่อ นำกลับมาใช้ใหม่นะคะเพราะการซ่อมแซมสิ่งของเครื่องใช้เพื่อยืดอายุการใช้งานนะคะให้สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะเพื่อเอามาใช้ประโยชน์นั่นเองค่ะ อ่าเดี๋ยววันนี้นะคะ แบบฝึกหัดที่คุณครูให้ห้าข้อนะคะพร้อมกับนะคะ เนี่ยค่ะที่ครูให้ดูเมื่อกี้นะคะ ทั้งห้าอย่างนี้นะคะตัว R นะคะว่ามีอะไรบ้างโดยคุณครูทำใบงานนะคะส่งเป็นลิงก์ลงไปในไลน์กลุ่มนะคะในไลน์กลุ่มสังคมป หกทับสี่ ให้ลูกทำด้วยนะคะแล้วก็วันนี้เรานัดหมายกันว่าเราจะทำอะไรเอ่ย นะคะ ก่อนที่จะเรียนประโยชน์ของการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืนเดี๋ยวนะคะเรามาทำแบบทดสอบกันก่อนนะคะ นั่นก็คือ เรานัดหมายกันนะคะว่าจะทำแบบทดสอบผ่านอะไรคะลูก นะคะ เดี๋ยวทำแบบทดสอบผ่าน กล่องแชทนะคะสมาชิกพร้อมไหมยังคะ พร้อมยังคะ ไม่มีเสียงตอบรับค่ะพร้อมแล้วหรือยัง
เอาละ
พร้อมแล้วนะคะถ้าพร้อมแล้วนะคะเตรียมตัวเลยนะคะ